สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลปีที่ สามทับหนึ่ง พบกับคุณครูก้อยคุณครูละออทิพย์กุคุณทศอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ต้นไม้ที่รักค่ะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อและลักษณะของต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ภาษาอังกฤษคือ tree T R E E tree ต้นไม้นะคะเด็กๆ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตในธรรมชาตินะคะเด็กๆ สามารถดูดหรือกินอาหารทางรากค่ะ มีการเจริญเติบโต เคลื่อนไหวหายใจทางใบ และขยายพันธุ์ได้นะคะ ต้นไม้ประกอบด้วยอวัยวะที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต หากขาดอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งไป อาจทำให้ต้นไม้ผิดปกติหรือตายได้ค่ะ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้กันดีกว่านะคะเด็กๆ ไปค่ะ
สร้างภายนอกของต้นไม้ หรือส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ จะประกอบไปด้วย ราก ลำต้น ผล ใบ และดอกนะคะเด็กๆ และส่วนต่างๆ ก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆ หนึ่ง ราก รากเป็นส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ ที่เจริญลงสู่พื้นดิน มีหน้าที่ยึดลำต้นของต้นไม้ให้ติดแน่นกับดินนะคะเด็กๆ ไม่ให้โค่นล้มได้ง่ายนั่นเอง และมีหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุอาหารในดิน ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตนั่นเองค่ะ สอง ลำต้น ลำต้นเป็นส่วนประกอบของต้นไม้ มีหน้าที่ในการชูกิ่งก้าน ใบ และดอก ให้ได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอ และเป็นทางลำเลียงน้ำ อากาศ จากรากไปสู่ส่วนต่างๆของต้นไม้นะคะ สาม ใบ ใบเป็นส่วนประกอบของต้นไม้ ทำหน้าที่ในการหายใจ คลายน้ำนะคะ ใบจะรับแสงแดดและอากาศเพื่อนำมาใช้ในการสร้างอาหารของต้นไม้ และใบไม้ของต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ สี่ ดอก ดอกเป็นส่วนประกอบสำคัญของต้นไม้ที่สวยงามนะคะ ดอกของต้นไม้บางชนิดจะมีสีสันที่ฉูดฉาด บางชนิดจะมีกลิ่นหอม สีและกลิ่นของดอกไม้จะช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร ทำให้เป็นผลของต้นไม้ต่อไปนะคะ ดังนั้นดอกจึงมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองนะคะเด็กๆ ห้า ผลและเมล็ดนะคะ ผลของต้นไม้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของดอกที่ได้รับการผสมพันธุ์ ภายในผลก็จะมีเมล็ดอยู่นะคะเด็กๆ เมื่อนำเมล็ดไปปลูกก็จะงอกเป็นต้นไม้ต้นใหม่ที่มีลักษณะเหมือนต้นไม้ที่ให้เมล็ดนั้นมานั่นเองนะคะ ดังนั้นผลจึงมีหน้าที่ในการขยายพันธุ์นั่นเอง
เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูมีปริศนาคำทายมาทายเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังและทายปริศนาคำทายของคุณครูให้ได้นะคะ
ที่หนึ่ง ต้นอะไรเอ่ย อวบใหญ่ มีใบสีเขียว ออกผลครั้งเดียว เป็นเครือเป็นหวี ต้นอะไรคะ ต้นอะไรเอ่ย ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว ออกผลครั้งเดียว เป็นเครือเป็นหวี ต้นอะไรคะเด็กๆ เฉลยเลยนะคะ ต้นกล้วยนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะเด็กๆ ต้นอะไรเอ่ย เรียกใบว่าทาง เรียกลูกว่าทลาย ผลอ่อนกินได้ ผลแก่คั้นกะทิ อะไรคะ ต้นอะไรเอ่ย เรียกใบว่าทาง เรียกลูกว่าทลาย ผลอ่อนกินได้ ผลแก่คั้นกะทิ ต้นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ต้นมะพร้าวนั่นเองนะคะ ข้อที่สาม ต้นอะไรเอ่ย มีผลดิบสีเขียว ผลสุกสีเหลือง บางชนิดนิยมรับประทานผลดิบมากกว่าผลสุก รสชาติเปรี้ยวหวาน ต้นอะไรเอ่ย มีผลดิบสีเขียว ผลสุกสีเหลือง บางชนิดนิยมรับประทานผลดิบมากกว่าผลสุก รสชาติเปรี้ยวหวาน ต้นอะไรคะเด็กๆ เฉลยเลยนะคะ ต้นมะม่วง ข้อสี่นะคะ ต้นอะไรเอ่ย มีผลรูปยาว เปลือกบางสีเขียว ผลสุกเต็มที่มีสีส้มแดง ผลแก่ใช้ทำส้มตำ ต้นอะไรเอ่ย มีผลรูปยาว เปลือกบางสีเขียว ผลสุกเต็มที่มีสีส้มแดง ผลแก่ใช้ทำส้มตำ ต้นอะไรคะเด็กๆ อ่า ต้นมะละกอนั่นเองนะคะ และข้อห้านะคะ ต้นอะไรเอ่ย ลูกเล็กสีเขียว มีรสชาติเปรี้ยวจี๊ด ต้นอะไรเอ่ย ลูกเล็กสีเขียว มีรสชาติเปรี้ยวจี๊ด ต้นอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ต้นมะนาวนั่นเองนะคะ อ่า มีเด็กคนไหนตอบได้ทุกข้อบ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่า เด็กๆจำได้ไหมคะ ต้นแรกคือต้นอะไร อ่า ต้นกล้วยใช่ไหมคะ ต้นที่สองคือต้นมะพร้าว ต้นที่สามคือต้นมะม่วง ต้นที่สี่คือต้นมะละกอ และต้นที่ห้าคือต้นมะนาว เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า ต้นไม้แต่ละชนิดมีชื่อและลักษณะที่เหมือนกันไหมคะ อ่า ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ แต่ละต้นมีชื่อและลักษณะไม่เหมือนกันเลย เด็กๆลองสังเกตที่ใบ ลำต้น กิ่ง ผลของต้นไม้แต่ละชนิดดูนะคะ มีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า ทั้งต้นกล้วย ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง ต้นมะละกอ และต้นมะนาวนะคะ ซึ่งต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีชื่อและลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆ
เด็กๆลองไปสังเกตต้นไม้ในบริเวณบ้านของเด็กๆดูนะคะ ว่ามีชื่อและลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ต่อไปเป็นภาระงานของเด็กๆค่ะ คุณครูให้เด็กๆระบายสีลำต้นของต้นไม้นะคะ แล้วก็แต่งเติมใบไม้ด้วยอะไรก็ได้ค่ะ คุณครูมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆอาจจะใช้กระดาษตัดเป็นใบไม้แล้วแต่งเติมลงไปค่ะ หรือจะใช้การพิมพ์นิ้วมือต่อเติมให้เป็นใบไม้ค่ะ หรือจะนำใบไม้จริงๆมาติดลงไปก็ได้นะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาอวดคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย